สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้าลุง แม่เล่เพิ่นไป จิกหนอนี่มาพี่น้องสะท้อมาสิไปน้ำเพิ่น พอดีน้องบีมมื้อผู้เอาหนอหญ้า หนอหญ้าคืออยู่เมืองไทยแหละพี่น้องหญ้ากินงัวนะเออ
หากินงัว
งัวกินหญ้าอะไรพี่น้องเอามาแกงเด้อพี่น้องพี่น้องเคยกินบ่ ถ้าพี่น้องบ่เคยกินถ้าพี่น้องบ่เคยฮู้สะน้อมสิเฮ็ดแกงหนอหนอหนอหญ้าให้พี่น้องเบิ่งเด้อมื้อนี้ มันสิแซ่บ บ่คือบ่แซ่บแต่ว่ามันหวานหนอนี่พี่น้องเอ้ยแกงแล้วแซ่บ
คือเรียกมาแซงซาลีนี่แหละ
คือแหนงสาลี่นี่แหละพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ แม่แรกเพิ่นเก็บผักมาว่าสิสุกผักบวงพี่น้องรู้ว่า
ผักคำสูง
ผักบวงผักบวงกินแล้วนอนหลับสบาย ยอมอื่นนี่ซะ
เออเออท่านเลยจ้ะไปเอาหลายหลายเอาไปในทางมัน อึก็บ่อยากจับล่นหลายได้อึก็ได้
อันนี้ก็ ดอกฟักทอง เยอะ ออกขนาดนั้นดอกฟักทองนี่
สุดแซ่บเลย
ดอกฟักทองจ้ะพี่น้อง มาแกง ซุปกระแซบเด้อพี่น้อง เอาไปพัดกระแสพัดใส่ไข่เนาะพี่น้องเนาะพัดไปชิ้นหมู ดอกฟักทองเยอะเยอะ
จากมัน มาแต่เหิงก็ลงไปหากันละวะ
ดอกฟักทอง ตอนเก็บบ่ได้ไปเก็บให้พี่น้องเบิ่งมุ้ยผู้เอาน้องบีม
แหล่ลงคงถามแหล่เก็บขึ้นมาเลยแหล่ไม่แหล่ไปลง
เอาไปแล้วสบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้องพ่อแม่เอิญป้าลุงสบายดี
แม่แรกพอขึ้นมาพอไปเก็บ
ป้าลุงเด้อเก็บซีทั้งหลายเด้อสวนแนวนี้พี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็หน่อยอ่ะ
หาพักมาหานี่มาเก่ง
สนอมจะแกงใส่ดอกงิ้วด้วยอร่อยมากๆจ้ะพี่น้องสนอมชอบดอกงิ้วโอ้จะนึ่งไว้กันดอกงิ้วนี่
ตากแล้วสิทอดทอดให้พี่น้องเบิ่งเด้อบัดทอดเด้อสิใส่น้ำมันหมู กินมันแห้งแล้ว
ดอกงิ้วสนอมก็แก้เรียบร้อยแล้วได้เท่านี้แหละป้าลุง วันนี้ก็ สิเอาไปนึ่งนึ่งแล้วสิตากไว้ ไว้กิน บัดยามมันบ่มี มันอยากเบิดละ พอแล้วบัดนี้ดอกงิ้วโอเค ใครอยากกินมาน้ำสาวน้อมเด้อ
แกงสมักเน่าจ้าแกงสมักเน่าจ้าพี่น้อง
แกงผัก ผักเหม็น แกงใส่ชะอมอร่อยจ้านี่สนอมกับเสี่ยวโน่นี่มาต้มเด้อจ้าพี่น้องบัดนี้ ตอนนี้ให้หม้อเดือดแล้วจ้าพี่น้องแล้วสนอมสิให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้านี่ก็เครื่องแกงหน่อไม้สาวนอมเด้อจ้ามี ดอกงิ้วแล้วก็ดอกฟักทองแล้วก็เห็ดกระตุ้น เห็ดขนหนูแล้วก็น้ำยานาง แซ่บๆอร่อยแล้วจ้าพี่น้อง วันนี้ใส่น้ำยานาง เอฟ ซี คนไหนที่ไม่เคยกินแกงนอน นอย่ามาเบิ่งสาวน้องแกงเด้อ แปลกหูแปลกตาใส่น้ำยานางพี่น้อง แกงนอย่า นอย่างัวเลยพี่น้อง งัวกินฮะ อ่อนอ่อน คนกันพี่น้อง
ว่าที่นี่เจ๊กันนี่ เจ๊นี่นี่ เจ๊รู้นี่
ตอนนี้หม้อกำลังเดือดจ้ะพี่น้อง แกงอร่อยอร่อยจ้า หม้อพดแล้วสน้องก็ที่ใส่ปลาร้าจ้าพี่น้อง ใส่ปลาร้าจ้ะพี่น้อง ใส่ปลาร้าหอมปลาร้าตวงขนาดเลยพี่น้อง ปลาร้าตวงให้ตวงว่า แซ่บขนาดเลยจ้าพี่น้อง สะอมพี่น้อง ส้ม แซ่บๆสาวนอมที่ใส่พริกขี้หนู ใส่ดอกงิ้วไปเลยจ้ะพี่น้อง ฟางมันที่ใส่น้ำหลังให้อันนั้นสุกให้ขนหนูสุกก่อน ใส่ชูรส
ว่าที่ว่าสบู่
กินหมูเด้อพี่น้องใส่หมูนำ ไม่แน่ว่าใส่หมูนำเด้อเพิ่นว่าป้าหมูพดแท้หมดว่าพี่น้องเอ้ยเพิ่น แซ่บแล้วแซ่บแล้วซิมเบิ่งก่อน เอาหมูลงจังหน่อยเดี๋ยวสิน้อมสิซิมลองเบิ่งจ้ะพี่น้องบัดนี้ จางว่าซั่นพี่น้องใส่เกลืออีกนิดนึง
ลุงมากแล้วฝ่ายทำเพิ่มกับเบิด
ก็อันแซ่บก่อน
เล่นภาษาไก่เราเลย
จ้าแต่แซ่บมาเลยจ้ะพี่น้องวันนี้น้องก็สิใส่ฟางมึงนี้เออ ฟางฟักทองดอกมัน
คือน้ำในใจหนวดที่บลุก
ดอกฟักทอง
ข้าวสาร
อ๋อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินน้ำสาวนอมเออตัวเออตัวคักอะดิ
โลกเลยเราขาย
อืมพี่น้องเอ้ยเออตัวคักขนาดเลย แกงใส่ดอกงิ้วนำเด้อจ้า สาวนอมมักที่สุดแกงดอกงิ้ว
แพงแท้
แกงใส่ปลากะแซ่บ
โลสองพันแล้ว
อืม อร่อยมากจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า สำเร็จแล้วจ้ะพี่น้องวันนี้สาวน้องก็จะพึกผักหมิ่นลง โอ้โห อร่อยมากเลยค่ะพี่น้อง แกงดอกแกงอันนอยนอหญ้า สไตล์กับคือแหนงอันแหนงอัน แหนงมักซาลี่เลยไหมพี่น้องแหนงข้าวโพด อ๋อ เมื่อสุดหน้าที่สิเซียนจิกเมื่อปั่นสู้ไอ้อ้นกับแม่น้อยกินน้องเบิ้งกับสาวอ้นน้อย เพิ่นบ่เคยกินสิเอาไปสู้เพิ่นกินน้องเบิ้งพี่น้อง เจอเพิ่นติดใจ เสร็จแล้วจ้ะ ซิมมานี่ อืม โอเคจ้ะพี่น้องแซ่บแล้วจ้า แซ่บขนาดเลย หน้าตาก็สิประมาณนี้แล้วจ้ะพี่น้องแกงเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้สาวน้องก็สิตำมะฮุ่งด้วยจ้า ไปกินข้าวเที่ยงแล้วก็ยังทันละกินมากินน้ำสาวน้อมได้เด้อพี่น้องตำมะฮุ่งมานี่สาวน้อมก็สิปิดเพชรลงหม้อลงครกด้วยจ้า ก็บ่ได้เฮ็ดคลิป กินแต่โดนนะเนาะพี่น้อง <laughs> แต่สิมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งมานี่ แต่โดนจะเฮ็ดเทื่อนึงเนาะพี่น้องมันจังบ่น่าเบื่อ ตำเผ็ดๆจังแซ่บเนาะพี่น้องตำมะฮุ่ง อันนี้สาวนอมก็สิใส่ผงชูรสลง ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเนาะพี่น้องอย่าว่าสาวนอม เปลืองไงพี่น้องเอ้ยผงชูรสหาเปลืองเปลืองผงชูรสหาเปลืองเปลืองไม่แลกจนว้าว ใส่น้ำตาลลง ไม่ได้เอาว่า สาวนอมกินผงชูรสเท่าใดว่าซะ เปลืองแท้เปลืองว่าเพิ่นว่า ใส่เกลือลง เกลือ น้ำตาลสาวนอมคนนั้นตำตำอันนี้ตำมะฮุ่งตะแกงให้กิน แต่ชีว่าแล้วก็สไตล์กับ ทีมงานเบาโบย มักเป็นนัวสาวน้องก็มักเป็นนัวฮักบ่สู้แต่เพิ่นเพิ่นกินหลายกว่าสาวน้อง สาวน้องว่าสาวน้องกินหลายแล้วไปเบิ่งคลิปแต่เพิ่นปอให้กระตักเฮงหลายกว่าสาวน้อง สาวน้องก็ว่าสาวน้องผู้หนึ่งละกินเป็นนัวนี่เพิ่นเฮงหลายกว่าสาวน้องอีก ซื้อมาโลนึงหั่น ได้อยู่สามอาทิตย์เบิดเป็นนัว ผงชูรส ผงชูรสกระแพงแพงอยู่เมืองลาวนี่พี่น้องเลย บ่คืออยู่ไทยถ้าไม่ได้ข้ามไปไทยนี่ว่าได้พอได้ซื้อ ผงชูรสกระแพงแพง ไกลก็บ่อยากได้ อยู่เมืองลาว อันถุงละโลนั่นน่ะอยู่ไทยมีแต่แปดสิบเจ็ดแปดสิบปลายบาทเนาะ อยู่ลาวนี่ ร้อยปลายบาทพวกพี่น้องเลยแพง ผงชูรสกะ สาวน้องไปไทยค่ะตะกี้เนาะตอนด้านฮันปิดค่ะตอนโควิดยังบ่มาค่ะ ไปนครพนมนี่สาวน้องซื้อเทื่อละสามโลเลยพี่น้องถุงละสามโลนำไปกินกุ้มโดนอยู่ได้อยู่ สามสี่เดือนสี่เดือน ไปยามใดก็ซื้อแต่ตุกใหญ่ถุงใหญ่นะมากินเลยจ้ะพี่น้อง มันก็กุ้มเลย อันนี้ใส่ปลาร้าลง พี่น้องของแต่ละเทื่อก็ ซื้อแต่ถุงแง่มากินมันก็กุ้มแล้วพี่น้อง ตำหุ่งโล เออลืมมะนาว บีบมะนาวใส่ก่อนพี่น้อง มะนาวลง ใส่มะนาวสองเปียงมะนาวกับน้ำหลายหลาย คักกระแทยังวะ มันจะได้คักคัก คนเลยจ้า
คือบ่ยับออกอีกเลยเนาะ
ได้แล้ว
น้อง
ลองยั่วไปเลยจ้าพี่น้อง
โอ้เต็มหม้อเลยพี่น้อง ของยากอะไร
กำลัง
ก่อนแล้วบ่ค่ะ
ยั่ว ยั่วตำมะฮุ่ง มันนี้สนองกับชิซีมเลยจ้าพี่น้อง
พอเรียนสา
อืมละไปลุง สำเร็จแล้วจ้าพี่น้องตำมะฮุ่งสาวนอมแล้วก็ แกง บายดีแล้วก็ลากันเด้อจ้าพี่น้องมนสุขุมนสุคนสำหรับคลิปนี้สาวนอมก็ขอบ๊ายบายไปกินกันเด้อจ้าขอบใจทุกสิ่งทุก กำทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ส่งมาบอกสาวนอมเด้อจ้า สาวนอมฮัก เอฟ ซี มนสุขุมนสุคนเด้อจ้าปาลุงมนสุขุมนสุคนบ๊ายบายขอขอบใจสบายดี